กล้วยค่ะ แอบถ่ายสองพ่อลูก บุญโตกำลังกินกล้วยค่ะ ชอบมาก เช้าก็กล้วย เย็นก็กล้วย สงสัยจริงๆว่าเป็นหมาหรือเป็นลิง น้องชอบผลไม้มากค่ะ ผลไม้ทุกชนิด แต่ก็ได้เข้าไปศึกษาดูนะคะ ก็มีบางอย่างที่น้องหมาไม่สามารถทานได้ ผลไม้บางอย่าง ผักบางชนิด แต่ดูแล้วคือกล้วยแอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์สำหรับน้องหมานะคะ พออิ่มก็จะไม่กินนะคะ พออิ่มก็จะแบบจะปัดมือพ่อไม่กิน อิ่มแล้ว มีสับปะรดด้วย บุญโตกำลังซนค่ะ ตอนเด็กๆ ตอนประมาณช่วง1เดือนที่รับน้องมา น้องยังนอนต้องนอนในบ้านกับเราอยู่ แต่พอน้องเริ่มโตช่วงสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ช่วง3เดือน ครบ3เดือนจะ3เดือนเนี่ย น้องเริ่มไม่อยากอยู่ในบ้าน ชอบออกไปนอนนอกบ้าน แต่ก็จะล้างทำความสะอาดบริเวณที่น้องอยู่ให้ตลอดนะคะ กลางคืนก็จะเอาพัดลมไปเป่าให้น้องก็ชอบนอนอยู่หน้าประตู หน้าประตูตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยที่นอนเขา เช้าก็จะพ่อก็จะพาไปปั่นจักรยาน เขาก็จะลาก จักรยานไปเลย